สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ Coach Bow Day Trader นะคะ วันนี้เนี่ยโบจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาดูออเดอร์ทองคำของโบนั่นเองนะคะ มีหลายคนมากเลยนะคะ บอกว่าอยากจะให้โบนะคะ สอนเทรด Forex นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็นโอกาสดีนะคะที่ เข้าแผนเทรดพอดีเลยนะคะ ในส่วนของคู่ทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับราคาที่โบได้เข้าไปนะก็ ไม่ได้ถือว่าสวยมาก แต่ก็กำไรนะคะ เออ แต่ก็กำไรอยู่นะคะทุกคน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย สำหรับออเดอร์นะคะที่โบเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่โซนของราคานะคะ อันนี้โบเทรดในแอปของ IQ Option นะคะ คือเอาจริงๆอ่ะใน IQ Option นะคะมันสามารถที่จะเทรดได้ทุกอย่างเลย วันนี้เนี่ยเพียงแค่ว่าเรามีพื้นฐานในการอ่านกราฟเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเทรดคริปโตนะคะ เทรดคู่เงิน เทรดทองคำ เทรด อะไรก็ตามแต่นะคะ มีหลายอย่างมาก เออ <laughs> มีหลายอย่างมากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเรียนกราฟเปล่าไปปุ๊บจบเลย จะเทรดอะไรก็เทรดได้นะคะ ทีนี้สำหรับคู่ทองคำก็คือเอาจริงๆอ่ะโบวางแผนการเทรดแผนนี้ไว้ก่อนแล้วนะ โบวางแผนการเทรดไว้ก่อนที่โบจะมาเข้าออเดอร์ใน IQ Option แล้วนะคะ ซึ่งสาเหตุของการเข้าออเดอร์เนี่ยเดี๋ยวโบจะให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งสาเหตุในการเข้าออเดอร์เนี่ยด้วยความที่เขานะคะได้ทำทรงเป็น base นั่นเอง หรือเกิดการพักตัวที่ Time Frame Day นั่นเองค่ะทุกคน ใครนะคะที่ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังวางแผนเทรดไม่เป็นเลยนะคะ ยังเพิ่งเริ่มต้นกับการเทรดอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้พี่ๆทุกท่านนะคะคอมเมนต์กันมาได้นะว่าอยากจะให้โบสอนเรื่องไหนนะคะ หรือในอนาคตนะคะ ในคลิปหน้าๆเนี่ยอาจจะมาสอนพื้นฐานการเทรด Forex ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนคิดว่าดีนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วก็เทคนิคนะคะ มีอีกหลากหลายเทคนิคเลยที่พี่ๆทุกท่านเนี่ยสามารถจะเอาไป adapt ใช้นะคะ เป็นระบบการเทรดของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับเทคนิคของโบนะ โบจะวิเคราะห์มาจาก time frame ใหญ่ก่อนนะคะ ซึ่งสำหรับ time frame day นะ โบจะให้ดูแผนนี้ค่ะสำหรับ time frame day นะคะ จะมีการทำเป็นนะคะ เขียวแดงเขียวเห็นไหม อันเนี้ยเราจะเรียกว่ารูปแบบของ demand นั่นเองนะคะ ซึ่ง demand ตรงนี้เนี่ยเรามีชื่อเรียกว่า Rally Base นะคะ แล้วก็ Rally ซึ่ง Rally Base Rally เป็นยังไงนะคะ มีคลิปอธิบายอยู่ย้อนกลับไปดูนะคะ ทีนี้เนี่ยต่อมาในปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันของเราเนี่ยจะเป็นแท่งเขียวแท่งยาวแท่งนี้ ซึ่งในสองวันก่อนหน้านี้เนี่ยเขานะคะได้มีการ ทำเป็นแท่งของการพักตัวนั่นเอง เป็นแท่งแดงเล็กๆสองแท่งนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วอันเนี้ยก็คือ pattern กราฟอย่างหนึ่ง ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยรู้นะคะ ยังไม่เคยเจอเนี่ยจำไว้เลยนะ ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเขาขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่แล้วนะคะ เช่นแท่งเขียวแท่งใหญ่แล้วปุ๊บนะคะ แล้วเขานะคะเกิดมาเป็นรูปแบบของ base หรือการพักตัวเป็นแท่งแดงเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแท่งหรือสองแท่งนะคะ ถ้าเป็นสองแท่งก็คือตามกราฟที่โบจะโชว์ให้ดูในหน้าจอนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นรูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แท่งถัดไปนะคะ หลังจากที่เขาพักตัวมาแล้ว หนึ่งถึงสอง แท่งเนี่ย แท่งถัดไปเนี่ยจะเป็นแท่งที่แรงเยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขากำลังเก็บสะสมแรงอยู่เพื่อที่จะทำการดีดขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นโบก็เลยเปิดออเดอร์ buy ไปนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคของการเทรดทองคำนะคะทุกคน ซึ่งโบจะแนะนำว่าทองคำเนี่ยมันไม่ได้เทรดยากนะ แต่ว่าเราจะต้องเอาเทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ยมาผสมกันให้ได้นะคะ ซึ่งสำหรับออเดอร์ที่โบเปิดไปนะคะ โบเปิด ลงไปหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ กับหนึ่งเหรียญก็คือออเดอร์ที่โบลงไปนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะมี เงินนะคะจำนวนเงินที่แตกต่างกันนั่นเองก็คือคนละเท่ากันเลยนะคะ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้มีทุนเยอะนะ ก็สามารถที่จะลงลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ออเดอร์ละหนึ่งเหรียญได้เลยนะคะทุกคน พอเราลงไปแล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็จะขึ้นตามระยะทางไปนะคะ การเก็บกำไรเนี่ยก็จะเก็บตามระยะทางไปนั่นเองนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นร้อยเหรียญก็จะเยอะหน่อยเนอะในแต่ละออเดอร์นะคะ คือเอาจริงๆอะโบไม่ได้เน้นว่าอะ เราได้กำไรเท่าไหร่ คือกำไรเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดของทุนด้วยนะคะทุกคน เพียงแค่ว่าวันนี้เนี่ยเราวิเคราะห์กราฟถูกหรือเปล่า ถ้าวันนี้เราวิเคราะห์กราฟถูกก็คือจบ กำไรเท่าไหร่อยู่ที่ขนาดของเงินทุนเท่านั้นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็คือโบก็จะปิดเก็บกำไรนะคะทุกคน โบจะปิดเก็บกำไรนะคะที่โซนของแนวต้านนั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะ run ต่อไปได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของ time frame month เนี่ยยังคงเป็นแท่งเขียวแท่งใหญ่เลย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะวิ่งได้ตั้งแต่ ห้าพัน หมื่นจุดหมื่นขึ้นได้แน่นอนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนว่าพี่ๆเนี่ยจะมีเทคนิคการเล่นยังไงนะคะ มีเทคนิคการเก็บกำไรยังไงนะคะ ส่วนตัวโบแล้วเนี่ยโบจะไม่ชอบถือออเดอร์ข้ามวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบก็จะทำการปิดออเดอร์ค่ะ มันอยู่ที่จริตของแต่ละท่านนะ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องปิดก่อนทั้งที่มันจะขึ้นอีก อยู่ที่เราค่ะ ถ้าเราพอใจแค่ไหนเราเอาแค่นั้นได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะหาการเข้าออเดอร์ได้ในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่จังหวะกราฟด้วยเนาะ อยู่ที่ pattern กราฟด้วย เอาจริงๆมันเทรดได้ทั้งหน้า buy หน้า sell แหละ อยู่ที่ว่าเราจะมองกราฟออกไหมเท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย